ผ่อนเพียงเดือนละ 12,000 บาทนะครับสำหรับ Honda Accord 2.0 EL นะครับรถผู้บริหารคันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 80,000 โลนะครับรถมือเดียวนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะไม่เคยติดแก๊สนะครับรถเหลี่ยมสีสันตัวรถเนี่ยแท้เดิมรอบคันนะครับได้เป็นตัวท็อปด้วยนะฮะ นี่ครับรถผู้บริหารใช้งานนะครับ น้อยมากนะครับที่จะหลุดเข้ามานะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 บาท 7 ปีนะครับ ผ่อน 6 ปี 13,500 บาทนะครับ ผ่อน 5 ปีนะครับ 15,000 บาทนะครับ รายได้ 30,000 บาทขึ้นไปออกคนเดียวได้แล้วนะครับสวยๆจบๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะเรามาชมกันก่อนนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ ดูจากสภาพด้านนอกนะครับไฟหน้านะเป็น Full LED นะครับโคมไฟแท้เดิมนะครับ นี่นะครับ Daytime Running Light มีมาให้นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED นะครับ ล้ออัลลอยขอบ 18 นะครับเป็น two-tone นะเทาปัดเงานะครับเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ไฟเลี้ยวข้างหูกระจกมีมาให้นะครับมีเลนวายนะ ส่องจุดอับนะครับขณะถอยหลังนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยปรับลงด้วยนะครับนี่นะอ่ะมาชม ตัวรถกันเลยดีกว่าว่าสวยงามขนาดไหนนะครับนี่ครับโคมไฟหน้านะครับไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวนะครับ Full LED นะมี Daytime Running Light นะครับเป็น2เส้นนะนี่ฮะเส้นนี้นะ ขึ้นมานะครับแล้วก็เส้นนี้นะครับ นี่นะครับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟนะครับนี่ครับไฟตัดหมอกก็เป็น LED ลูกค้ารถเข้ามาเนี่ยยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะไม่ใช่ร่องรอยสะเก็ดหินนะลูกค้านี่นะครับนี่เห็นไหม เป็นขี้ดินนะผมเอามารีวิวให้ FC เราได้ชมก่อนนะครับเพราะว่ารถสวยๆแบบนี้เนี่ยถ้ารอให้เก็บงานสวยๆเนี่ยไปแน่นอนนะครับ ให้ดูจากเหลี่ยมสีสันตัวรถก่อนนะครับ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะ ลูกค้า สนใจเนี่ยทักหาผมได้นะครับที่ 0992602443 นะเดี๋ยวสปาทำความสะอาดอะไรเสร็จเนี่ยผมรีวิวให้ดูอีกรอบได้นะครับนะ นี่รีบมาลงต้องลงช่องก่อนนะครับไม่งั้นไม่ทันแน่นอนนะครับ นี่ครับโคมไฟหน้าแท้เดิมนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวนะครับไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะครับนี่ฮะ สวยใสจริงๆนะ อ่ะ มาชมกันต่อนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขอเปิดห้องเครื่องให้ดูก่อนเนาะนะครับ อ่ะ ไปกันต่อนะครับ นี่ฮะ ดูจากสภาพโดยรวมเป็นไงนะครับรถดูแลรักษาดีนะครับลูกค้า นะ นี่ฮะ ได้เป็นโช้คค้ำฝากระโปรงนะครับติดรถนะฮะไม่ใช่ว่ามาดัดแปลงใส่ทีหลังนะครับ นี่ครับ โอ้โหเป้าโช้คนะครับนี่ฮะ มา QC แต้มสีสวยงามทุกจุดนะลูกค้า นะฮะ มีตำหนิตรงไหนไหมมีฮะนี่ฮะ กันความร้อนนะแผ่นกันความร้อนนะครับไม่ได้ตกท้องช้างนะไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะแต่เหมือนแบบว่าผ่านการใช้งานเนาะอาจจะมีเคยวิ่งระยะยาวหรือโดนน้ำนะผมว่านะครับแต่ฝาโปร่งหน้านี่ฮะแท้เดิมนะรูพงรูพรมนะ ด้านในเนี่ยดูดิ Honda ใส่ใจขนาดไหนเป็นเกล็ดเมทัลลิกเลยนะปกติค่ายอื่นเนี่ยด้านในเนี่ยจะไม่สาดสีแล้วนะครับลดต้นทุนนะ นี่ครับยางกันน้ำฝนนะนี่ฮะ โอ้โหเห็นไหมตัวสีนะเป็นเกล็ดเมทัลลิกเลยนะครับ นี่ฮะเงาฉ่ำๆลูกค้านะ เงาฉ่ำๆนะ ได้เดิมรอบคันนะครับลูกค้านะฮะ นี่ฮะโคมไฟหน้าแท้เดิมไหม Made in Japan นะฮะ ของ Honda นี่ฮะ Stanley นะครับนี่นะ ทั้งซ้ายและขวานะให้ดูก่อนนะครับค่อยๆไล่เรียงไปนะชมคลิปนี้ให้จบนะลูกค้านะฮะนี่ฮะ Stanley นะครับ นี่ครับ Made in Japan นี่ นะโอ้โหเป็นไงนี่ มา QC ขนาดแบบยังอยู่เลยนะไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยเลขไมล์ 80,000 นะลูกค้ารถเข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์ตลอดต่อเนื่องนะครับ นี่ครับกันโคลงนะ กันโคลงนี่สมรรถภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะไว้ใจได้เลยยี่ห้อ Honda นะฮะ รถผู้บริหารนะครับนี่ฮะ ABS นะ Mark QC แต้มสีอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับตัวเครื่องนะฮะให้ดูนะนี่ฮะ รถยังไม่ได้ล้างสปาตัวเครื่องนะผมไม่ได้ลงแว็กให้นะครับนะให้ดูให้ลูกค้าเห็นเรียวๆเลยว่ามันไม่มี คราบน้ำมันไหลนะฮะนี่ฮะมา QC ตรงฝาเครื่องกับเสื้อสูบนะอยู่ครบนะครับ คอยหัวชงหัวฉีดนะโอ้โหสวยใสแบบนี้ลูกค้า นะครับ คันนี้นะครับเครดิตดีฟรีดาวอย่างที่แจ้งไปนะ7ปีเนี่ยผ่อนอยู่ 12,000 บาทนะครับ6ปี 13,500 บาทนะครับ นะ ยางได้เป็นดันลอปนะครับปี 2021 นะครับดอกยางก็ยังเหลือๆลึกๆเลยนะครับดิสเบรก4ล้อนะครับพร้อมคีบระบายความร้อนนะครับ นี่ฮะ สีเงาเงาฉ่ำๆนะครับด้านข้างนะไฟเลี้ยวข้างหูกระจก แบบ LED นะ คิ้วขอบประตูเป็นโครเมียมนะครับ อ่ะนะ นี่ครับเป็น smart keyless นะครับทั้งซ้ายและขวานะทั้งซ้ายและขวาบางที อยากจะเปิดประตูเอาของเนาะแต่เราอยู่ฝั่งนู้นต้องเดินอ้อมนะก็ ใส่ใจนะทำมาให้สองฝั่งเลยนะครับ นี่ อ่ะลืมให้ดูประตูก่อนนะ เดี๋ยวขอดูด้านหลังก่อนละกันนะครับ นี่ฮะนี่ภายในคุม two-tone มาให้นะลูกค้านี่ฮะ นี่ก็เป็น no black นะเป็นดำเงานะลูกค้าถ้ามันมีการใช้งานมีขีดข่วนเนี่ยมันแก้ไม่ได้เลยนะ นี่ฮะตรงนี้ก็ soft นุ่มนะครับ soft นุ่มแผงประตูนะ ม่านนะครับมีมาให้นะครับ กระจกแท้เดิมนะ ฟิล์มผมติดให้ใหม่แล้วนะรอบคันนะครับ อ่ะแผงประตูนะครับไม่มีร่องรอยการถอดการงัดการแงะนะครับนี่ฮะชายบันไดนะปกติโอ้โหต้องมีเยินกันบ้างแหละนะชายบันไดเนี่ยนะอันนี้เนี่ยดูใกล้ๆเห็นไหม เกล็ดเมทัลลิกยังอยู่เลยอ่ะนะฮะ นี่ครับสติกเกอร์กันรอยสติกเกอร์ใสมีนะมันเป็นสติกเกอร์ใสนะเนี่ยตรงปลายเล็บผมเนี่ยผมจะจิกเข้า เป็นสติกเกอร์ใสมันกันอะไรนะ ตรงเนี้ยมันกันจากตรงนี้ เนี่ย ลูกยางไอ้ตัวเนี้ยเวลาเขาปิดเนี่ยมันจะไปชนกับไอ้ตัวสติกเกอร์กันรอยตรงนี้นะครับ มันจะไปชนนะอีกจุดหนึ่งก็นี่เช่นเดียวกันนะ สติกเกอร์กันรอยนะครับเป็นสติกเกอร์ใสนะครับ นี่เป็นประตูดูดเป็นไงนะครับ อ่ะนี่ครับโครงสร้างนะ แท้เดิมนะครับดิสเบรก4ล้อล้อไม่คูดไม่เบียดขอบฟุตบาทนะครับ สวยๆใสๆ อ่ะดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ท้ายดูโดยรวมกันนะ ไฟท้าย LED นะครับ ทับทิมมีให้ทั้งซ้ายและขวานะพร้อมด้วยแถบโครเมียมนะครับ อ่ะเครื่องยนต์ iVTEC เนาะ นะครับ มีกล้องนะครับอยู่ใต้โลโก้นะเห็นไหมเอ่ย นะฮะนี่ ต้องมองฝั่งนี้ นี่ฮะกล้องถอยนะ เปิดฝาท้ายนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับลูกค้า นะฮะนี่ฮะโคมไฟแท้เดิมเนาะ ยี่ห้อสแตนเล่อยู่นะครับโลโก้นะครับ คมนะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะไล่ฝ้าหลังมีให้ครบอยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นตัวดึงพับเบาะนะครับเบาะคนนั่งหลังนะครับนี่ฮะ มีช่องนะครับสำหรับเอื้อมมาหยิบของด้วยนะครับ มาชมนี่ฮะ ยางอะไหล่นะเป็นขอบ18ลายเดียวกันกับตัวรถเลยนะครับ เวลา ฉุกเฉินเนาะเราก็จะเห็นบางทีมันรถสวยดันไปแบบ ยางแตกมันเคืองตานะครับอายคนอื่นก็อายโอ้โหขับไปไหนใครก็รู้นะฮะนี่ฮะ แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบนะฮะดูพรมนะ ร่องรอยการใช้งานมันน้อยนะลูกค้านะครับ อ่ะ ไปกันต่อนะครับนี่ท้ายนะสีฉ่ำๆดูทุกมิตินะครับ รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างสปาทำความสะอาดนะลูกค้าแค่นั้นเองนะฮะ หลังคานะผมพาชมรอบคันนะครับ ก่อน ชมไปด้วยก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่เนาะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเผื่อมีรถใหม่ๆมาจะได้เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าด้วยนะครับว่ามีรถเข้าใหม่ ชอบหรือไม่ชอบก็แวะเวียนเข้ามาดูกันก่อนนะครับนี่ฮะ ล้อไม่คูดไม่เบียดขอบฟุตบาทนะครับนี่ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดจริงๆลูกค้าผมบอกเลยนะ รีบมารีวิวให้ดูนะครับ นี่ครับตัวเบาะ ที่เท้าแขนนะครับนี่ลายไม้นะลูกค้าเป็นลายไม้ดูหรูหรานะ นี่ครับ ช่องลับนะครับไขกุญแจนะเอื้อมมือหยิบของได้นะเผื่อซ่อนอะไรไว้นะ นี่ดูดิตัวเบาะคนนั่ง นะครับ เป็นหนังนะครับสีครีมนะพร้อมรูระบายนะครับนี่ฮะจะเป็นรูระบายนะระบายความร้อนนะครับไม่อมความร้อนเนาะนะ โอ้โหนี่ฮะ แอร์หลังมีมาให้พร้อม กรอบลายไม้ นะดูดิกรอบยังเป็นเกล็ดเลยอ่ะนะฮะ สวยๆใสๆแบบนี้นะครับนี่ฮะ แผงประตูม่าน นะครับ อ่ะ ต่อนะนี่ ที่ผมบอกนะ smart keyless ซ้ายขวา บางทีเรานั่งอยู่ฝั่งนี้นะมีฝั่งเดียวเราต้องเดินอ้อมไปกดฝั่งนู้น หรือกดรีโมทนะต้องล้วงกุญแจนะฮะอยู่ใกล้มือก็กดปุ๊บได้เลยนะ แผงประตูนะลายไม้ฉ่ำๆนะครับ นี่ฮะกระจกแท้เดิมนะฟิล์มติดให้ใหม่โลโก้อยู่ให้เห็นผมไม่ได้ นี่นะ ยังไม่ได้ลบให้นะจะต้องการให้ลบก็ลบได้นะครับ นี่ครับชายบันไดคนนั่งหน้าให้ดู นี่นะฮะ นี่แผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจนะง่าย นี่ครับอยู่ครบทุกจุดนะครับที่นะ พลาดไม่ได้นะคันนี้เนี่ยนะครับ 669,000นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 12,000 บาท7 ปีนะครับ 13,500 6 ปีนะครับแล้วก็ 15,000 บาท 5 ปีนะครับนี่ครับกล้องเลนส์วายเวลาถอยนะแล้วก็กระจกเนี่ยปรับลดลงให้ด้วยนะครับ ตะกี้ให้ดูไปแล้วใช่ไหมเบาะ นี่ครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับแอร์แบ็ก8ใบนะครับสภาพคอนโซล ลูกค้านะฮะเงาฉ่ำๆเลยนะครับคันนี้รถปี 2018 เลขไมล์ 80,000 อ่ะไปสตาร์ทฟังเสียงแล้วก็ ชมเลขไมล์พร้อมกันนะเดี๋ยวพามาดูตัวเครื่องอีกรอบหนึ่งว่ามัน กระตุกสั่นไหวไหมแต่ผมบอกได้เลยมั่นใจได้เลยนะเพราะว่า รถเลขไมล์ 80,000 โลนะฮะมีแผงประตูนะคนขับ ตัวหนังสือตัวอักษรนะครับไม่ลอกไม่ร่อนนะ คนขับก็น่าจะต้องดูแลรักษาดีนะฮะ นี่ครับ โอเคนี่ก็เป็นลายไม้นะลายเดียวหมดเลยพวงมาลัยก็เป็นหนังพร้อมกับลายไม้ หรูหรานะครับ เบาะคนนั่งนะปรับ8ทิศทางนะครับพร้อม memory seat นะฮะนี่ครับ เติมไนโตรเจนนะครับดูแลรักษารถนี่สติ๊กเกอร์เติมลมยางยังอยู่ชายบันไดคนขับดูฮะเกล็ด metallic อยู่เลยนะ ดูดิ นะครับ สวยใสขนาดนี้พี่ รีบจองนะครับ 0992602443 อ่ะ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูแล้วก็ชมเลขไมล์แล้วก็มาดูห้องเครื่องพร้อมกันนะครับ ว่ารถ คุ้มค่าคุ้มราคาไหมนะ ขออนุญาตนะผม นี่ กุญแจรีโมทนะครับสั่งสตาร์ทได้นะเดี๋ยวผมไปสตาร์ทด้านนอกดีกว่าไหม เนาะโอเคเดี๋ยวผมสั่งสตาร์ทนะลูกค้า นี่ฮะ รถล็อกนะครับ รถล็อกนะ เอาไว้ใช้งานส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องเป็นผู้บริหารนะครับ รถล็อกจอดตากแดดนะครับ สั่งให้สตาร์ทเปิดแอร์รอขึ้นมาเย็นๆฉ่ำๆกดค้างนะ อ๋อผมลืมล็อก แป๊บหนึ่งนะฮะ หรือผมลืมปิดฝากระโปรงจะเกี่ยวเหรอ สักครู่นะ อ่ะขออนุญาตลองใหม่นะฮะ หรือยังไง ไกลไป <laughs> มาขออนุญาตลองใหม่ตะกี้ประตูปิดไม่สนิทหนึ่งบานนะครับจัดเลย นี่ล็อกนะครับ กดค้างครับ นะฮะ แค่นี้เองนะครับก็จะมีตัว ไฟกระพริบให้ก่อนนะครับ เราขึ้นไปเสร็จปั๊บเนี่ยเราต้องไป กดที่ตัวพุชสตาร์ทอีกทีนะครับลูกค้า นี่เข้ามาตัว นี่ฮะเขาจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ฮะไฟตัวปุ่มพุชสตาร์ทยังไม่ติดนะ เหยียบเบรก ขอถอยหลังนิดหนึ่งได้ไหม นะฮะติดเบาะนะฮะ โอ้โห ไม่ชำนาญจริงนะฮะ อ่ะ นะครับนี่ครับ เลขไมล์ปัจจุบันนะครับ 80,398 กิโลนะครับนี่ประตูเปิดค้างไว้ก็มีนะตัว Econ Mode นะครับขึ้นไฟนะครับถ้าเรายังไม่ได้กดปิดเนาะนะครับ อ่ะนะครับ ภายในโอ้ขออนุญาตเปิดแอร์นะแอร์แบบออโต้นะครับ ขออนุญาตเปิดแอร์นะ พวงมาลัยเนาะพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับพร้อมกับแถบลายไม้นะครับไม่มีลอกไม่มีร่อนไม่มีเปื่อยนะ เป็น cruise control นะครับมี cruise control ให้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับรับสายวางสายนะครับคำสั่งเสียงเนาะ รถเปลี่ยนช่องเมนูมีให้ครบนะครับลูกค้านะ นี่ฮะหน้าจอนะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แอร์แบบออโต้นะครับแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ นะแอร์ออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ เครื่องเสียงจอ touch screen แท้เดิมโรงงานนะครับ อ่ะ ตัวถัดมานะครับนี่ฮะ อ๋อ นี่ครับซ่อนมีตัวUSB นะครับพอร์ต USB ซ่อนให้อีกพร้อมกล่องเก็บของ นะนี่ก็มีตัว power outlet เป็นที่จุดบุหรี่ให้นะครับ นะ นี่ฮะ ดูดีไซน์หรูหรานะครับผม อันนี้นะม่านหลังนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังผมขออนุญาตกดนะไม่ได้ แต่จะกดปุ่มนี้นะ นี่จะกดปุ่มนี้นะครับข้างตัวเกียร์นี้นะจะเป็นม่านนะครับแล้วก็อย่างที่พาไปชมนะครับม่านตรงนั้นเขาก็จะมีนะ มีให้เสร็จสับนะครับอ่ะกดนะนี่ฮะเป็นม่านไฟฟ้านะ ดูหรูหรานะครับภายในสะอาดสะอ้านนะครับลูกค้านะ กล่องเก็บแว่นนะครับเปิดไฟนะ กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับตัวนี้ตัวเรดาร์นะครับนี่ฮะเตือนกันชนด้านหน้านะครับ อ่ะ ตัวอีกตัวหนึ่งนะนี่ฮะ ตัวเลนวายนะครับอยู่ตรงไฟเลี้ยวนะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เกียร์ถอยนะลูกค้าจะได้เห็นพร้อมกันนะใส่เกียร์ถอยลงมาเนี่ยนี่ฮะ ตัว จอนะครับพร้อมกับ นี่ฮะหมุนตามนะลูกค้าเป็นไงนะฮะ ถ้าเราจะถอยนะครับ กดเลนวายกดตัวนี้นะ นี่ฮะ นี่ ไอตัวกล้องที่ข้างอยู่ข้างกระจกนะครับ ข้างกระจกเห็นไหมนะมันจะทำงาน ผมจะให้ดูนะผมกดนะ นะฮะ กดนี่จะมองเห็นจุดอับด้านข้างเรานะจุดอับสายตานะครับผม อ่ะคันนี้นะครับเป็น Accord 2.0 EL ปี 2018 นะครับปลายปีจดปี 19 นะ รถคันนี้เลขไมล์ 80,000 โลนะครับสนนราคา 669,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะผ่อน 7 ปีนะครับ 12,000 บาทผ่อน 6 ปี 13,500 บาท ผ่อน 5 ปีเดือนละ 15,000 บาทนะครับ รายได้ 30,000 บาทขึ้นไปออกคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำนะครับสนใจโทรหาผมได้ด่วนเลยที่ 0992602443 นะครับก่อนจากกันวันนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นิดนึงนะครับจะได้ไม่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็จะได้เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าไปในตัวด้วยนะว่ามีรถเข้าใหม่แล้วเนาะนะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ